ให้ดูห้องพักเด้อ นี่ น้ำมันจะมีตู้เสื้อผ้า แต่เราไม่ใช้ ที่นอน มาถึงก็รีบไปลงแพกันเลยเนี่ย ของกองอยู่เนี่ย วิวข้างนอกอย่างสวย อันนี้ อันนี้น่าจะฟรีห้องพักแพง นี่ มีเบียร์ด้วย ใครจะกินเนี่ย ไม่มีใครกินเลย น้ำอัดลมเพราะว่า นี่จ้ะ ทีวี เนี่ยไปล่องแพกลับมาละ อาบน้ำเรียบร้อย ฝนตกอีกต่างหาก โอ้ย ให้ดู ดูดิ สวยไหม น้ำไหลแรงมากเลย ดูในนี้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ดูจริงๆของจริง ไหลแรงมากเลย